สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลั่าเพลิน OFFlClAL นะครับ ตอนนี้ก็ถึง ตำบลแพรกษาใหม่แล้วนะครับ บรรยากาศก็ <coughs> ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง ทางนั้นทาง เด็กน้อยก็กำลังซ้อมฟุตบอลนะครับ วิวก็สวยดีนะครับ แต่ว่าอันข้างหลังผมบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดอิหยังนะครับพี่น้อง เป็นคือจั่งภูเขาขึ้นนี่แหม วันนี้แสดงอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ พรุ่งนี้ศาลเจ้าพ่อ <coughs> พรุ่งนี้ศาลเจ้าพ่อไก่ต่อ ตรงกับวันลอยกระทงพอดีเลย นะครับ อันนี้สิเป็นเทศบาล เขาเฮ็ดเขื่อนเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ นะครับ มันงาม มองมาจั่งซี้นะครับ ป๊าด บ่ร้อนติ เอ้า มีผู้หญิงพร้อมเดะนั่นพี่น้อง อ้าย ตัวกะเปียกหนึ่งเตะบอลเป็นแล้ว บ่อนตั้งเวทีก็สิอยู่ลานอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับบ่อนสิตั้งเวที นี่ทางทีมงานก็กำลัง ติดตั้งเวทีนะครับพี่น้อง
ธรรมดาดิ แสดงหมอเดาเติมอยู่ หมอเดาหมอเดาบุญละ
เฮ็ดหยังน้อครับพ่อ
ฮะ
เฮ็ดหยังน้อครับ
ลาบปลาตองจะลูก
ว้าว <laughs>
ตามยอกยอกยอกอยู่นี่แหละ
ฮะ ซื้อของกิน อย่าว่าเถาะ อ้าวอาจารย์
สวัสดีครับโอ้ย
<laughs> ถูกแบน
แย่งสมัครหลังเวทีวะ เฮ้ยได้แล้วครับ
<laughs>
เพื่อนเร็วๆไปซื้อของกินปะ ไปใส่เสื้อ
เฮ้ยมีชิงช้าสวรรค์ด้วยเหรอ
ไง
อุ้ย คุณนะครับ มีชิงช้าสวรรค์ด้วย บ่รู้ว่าเขาโชว์หรือว่าเขาให้ขึ้นอีหลีนะครับ อันนี้เพิ่นก็กำลัง ขนเหล็กขนหยังลงนะครับ สิตั้งเวที เป็นเครื่องเล่นเหรอ อาจสิเป็นโดม บ่อนนอนหลายอยู่นะครับบ่อนนี้ <coughs> กราบขอพรจากปู่ตาผูกแขนพ่อ อ๋อ นี่ไงเป็นเครื่องเล่นนะครับพี่น้อง ป๊าด ตั้งว่าสองวงเลย ออกมากลางแดดคือร้อนแท้วะ อ้าย ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แพร่สามัญ พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางแล้วก็สะดวกสบายนะครับพี่น้อง เอาผมหนีเข้าร่มก่อน <coughs> โอ้ย ร้อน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  แต่ว่าดีว่าทาครีมกันแดดมาแล้วนะครับ ช่วงนี้หันกลับมาดูแลตัวเอง เออ บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วน นาง ปลายบ่รู้ไปไสนะครับ บ่เห็นเลย เอ๊ หม้องนี้มันสิมีบ่อนใดเป็นตาเที่ยวบ่น้อ เนี่ยถ้าว่าอยู่ในร่มจั่งซี้มันเย็นนะครับ ออกไปลานกว้างร้อนคือหยังหนิพี่น้อง ก็สิมาถ่ายนะครับ <coughs> จักสิไปถ่ายหยังแล้วล่ะครับพี่น้อง ข้างในก็สิเป็นบ่อนเขานอนกันนะครับ เนาะ นี่นะครับบ่อนหลับบ่อนซน นะครับสิเห็นคนนอนเต็มเลยนะครับ บ่อนในในพู้นอากาศเย็นเย็นสบายลมพัดนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ชีวิตการเป็นอยู่นะครับ ก็เห็นมาหลายคลิปเห็นมาหลายแนวนะครับว่าอยู่จั่งใดกินกันจั่งใดนะครับ บ่อนอยู่บ่อนเซาอยู่สบายหรือบ่สบายก็ได้เห็นกันนะครับพี่น้อง ก็สิมีประมาณนี้นะครับที่ว่าพาทัวร์พื้นที่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ สิขอลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ